เรากำลังจะ
สวยงามเสมอ
เขาบอกว่าต้องทำใจเราก็จะทำทุกอย่างทุกวินาทีสุดท้ายนะคะ
แค่นี้ก็
วันนี้วันดี Happy Brand New Day คุณหมอคะ คุณหมอ คุณหมอคิดว่ายังไงคะเคสนี้
ยังไงก็สำเร็จ mission complete ฟันธงโชคดี บ๊ายบายลุ้นแล้วก็รับประตูปุ๊บ เหมือนในหนังเลยอะแล้วก็รอลุ้นผลกันไปว่าให้เขาสบายใจขนาดไหน
ตาม
เย้
ยิ้มกันทั้งทั้งห้องอ่ะมันทุกอย่างมัน
สมูท
รอลุ้นต่อครับ
เดี๋ยวครับผม ไปครับดูแลกันเองต่ออีกสิบสองวัน
เผื่อมีคนแอบตรวจเองที่บ้านก่อน <laughs> ทำไง
เรามาลุ้นกันที่นี่เนาะ
เนาะไม่ต้องแอบตรวจเนาะดูที่นี่กัน
อ่าเลยที่นี่เหรอเนาะ
เตรียมบั้งไฟรอเลย
มดลูกของเราบางอัน
ค่ะ
ปากมดลูกเราตรงเนี้ยนะหมอสอดสายน้ำเกลือเข้ามานิดนึงเห็นจุดขาวๆเล็กๆสองอันนี้ไหมอ่า
ค่ะ
อันนี้จริงๆมันคือเป็นฟองอากาศ อ่าทำไว้เป็น
อืม
marker เราจะได้รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหน โอเค
ไปโอเค
ดี ดี ได้
เฮ้ย
วางไม่ยาก แล้วก็น้องก็จ่อแบบจ่อสุดฤทธิ์แล้วอะเตรียมออกแล้วที่ดูให้ในกล้องนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออ ก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งยกของหนักมาก เดินเยอะอะไรเงี้ยพยายามเลี่ยง
อืม
แล้วก็ให้กินอะไรให้ระวังท้องเสียนิดนึง
ค่ะ อืม โอเค
เจอกันวันเสาร์
ค่ะ เย้
ค่ะค่ะค่ะโอเค
เย้ไปแล้ว แล้วเราก็รับเขามาแล้ว ว้าว
ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกอะอาการมันเป็นยังไงเล่าสิ
คือเราอยู่บนเตียงเราก็สบายใจแล้วอะอยู่กับหมออะแล้วเวลาทำก็ดูง่าย แล้วเราก็เลยแบบ happy มากหัวเราะคิกคิกคิกคัก
ไม่ต้องหลับด้วยไม่ต้องอะไรเลย
มาก
สบายสบายเลย
สบาย
เพราะทางฝั่งข้างนอกก็รู้สึกว่ามีแต่ข่าวดีๆมาโอเคไม่ต้องห่วงอะไรนะจริงๆทุกอย่างตอนนี้คือมันดีแล้วแล้วก็พร้อมเจริญเติบโตฉะนั้นถ้านอนนิ่งไปแล้วอ่ะเขาถึงบอกว่าให้ทำสบายๆคือดูหนังสบายๆหนังที่ไม่ได้เครียดมาก
ข้อมูลจากคุณพ่อโอเค ดูข้อมูลทุกอย่าง
อ่า ดูทุกอย่างแล้วก็ช่วยกันไปช่วยกันครับ
หลังจากฝังตัวอ่อนก็เลือกนอนพักที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินมากนะคะ แล้วก็ feel เหมือนไปพักผ่อนอะไรเงี้ย จะได้ไม่เครียดด้วยค่ะ
สวัสดีวันที่วันที่ห้า ของการฝังตัวอ่อน ดิฉันหน้าตาสดใสแล้ววันนี้รอลุ้นอีกนะคะ อีกห้าวัน ห้าวันเท่านั้น ก็ขอให้เขายังอยู่นะคะ
วันนี้เป็นวันที่ สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังผลนะคะ เราอยู่ที่เอ่อ จี เอฟ ซี แล้วนะคะ เราพาเด็กสวนกุหลาบมาฟังผลเอ็นนะคะตรงนี้
เธอเธอเดินเร็วมาเยอะแล้ว
อย่า นักเรียนนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้นะคะ ได้ค่ะ
หนูอยากเป็นหมอไหมลูก
ครับ
วันเดือนปีเกิดค่ะ
ค่ะ ไปแหละไปเจาะเลือดกัน
มาฟังผลกัน
บอกว่าไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
เฉยๆเลยเหรอ แบบหน่วงท้องจิ๊บ
มีสอง มีแบบมีวันตะกี้นั่งก็จะจิ๊บๆหนึ่งแต่ไม่รู้มันคิดไปเองหรือ
อืม
ไม่รู้ว่าจิ๊บเองหรือเปล่าแล้วถามวันก่อนเลยนะไม่รู้สึก
เปล่าไง
อ่า
แต่เพิ่งมาจิ๊บตอนสองวันต่อมาเนี่ย
เออเออเออ เอาเหอะ เอาอะไรยัง เอายัง
อ่า
ตื่นเต้นขนลุก
เอาเท่าไหร่ดีอยากได้เท่าไหร่
ขอให้ครับผมบนดีสูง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 หน่อยสูงสูงหน่อย
อยากได้เท่าไหร่
สูงสูงเท่าไหร่
แต่ต้องเกินร้อย
ไฮไฮ
แหม
พอครั้งที่แล้วมาต่ำแล้วไอ้ครั้งที่แล้วคือพอมันไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเรารู้สึกต่ำแล้วยังไงจะทำให้สูงได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็เลยครั้งเนี้ยเอาสูงไว้ก่อน
ขอขอสูงไว้ก่อน หวังสูงไว้ก่อน
วางสูงไว้ก่อน
หวังสูงได้สูง
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ ย
จริงหลอกทำไมล่ะเนี่ย เยอะ ไม่สูงหรอ สูงมาก
สูงมา กหายห่ว
ห้าร้อยกว่า
ง
เอาตายแล้ว
เอาแม่
ทำไมงอแงอย่างเงี้ย เอาร้องไห้เป็นเด็กเลยแม่
เอา เอา
แม่จะเป็นแม่คนแล้วนะ ก็นี่ไงอยากได้เกินร้อยให้ห้าร้อย
แต่ปกติมันจะยังไงอะ
เออ จริงๆ อย่างที่นิวเข้าใจถูกแล้ว เกินร้อยสำหรับสิบวันนะอันนี้เจาะเลือด่สิบวันหลังย้ายตัวอ่อนถ้าเกินร้อยคือโอเค
ใช
สูงใช่ไหมถือว่าสูงแหละมาสูงแหละ
นะใช่ ใช่
ห้าร้อยใช่ไหม
หนูว่าเป็น
ไม่ต้องลุ้นเลย ไม่ต้องลุ้นเจาะซ้ำอะไรไม่ต้องละ
หนู หรอ
ผ่าน
เออ
ใช่ทีเดียวกัน
สบาย
เออ
ลูกเกิดมาต้องอารมณ์ดีมากแน่ๆพ่อกับแม่เป็นเบอร์หนึ่ง
วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเป็นตรวจเลือดตอนเช้า ตรวจหนึ่งชั่วโมงก็จะรู้ผลนะคะ ปรากฏว่าค่า เอช ซี จี นะคะ ขึ้น ห้าร้อย ค่ะ แสดงว่าตั้งครรภ์แล้วนะคะ
อืมหน้าก็จะบานๆหน่อยนะคะ ก็เอ่ออาการก็ ค่อยๆมาค่ะ คืออาการแรกๆที่คุณหมอชอบถามว่าเออมีอาการจี๊ดๆไหม มีถุงหน่วงท้องก็เริ่มมาแล้วนะคะ แต่ว่าอาการที่มากที่สุดในตอนนี้ก็คือตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เอ่อยังไม่รู้สึกตัวว่าฉันคือคนท้อง แต่แค่ว่าเราก็ยังจะต้องเดินช้าๆนะคะ ไม่แบบโลดแล่นเหมือนสมัยก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆก็ยังไม่ค่อยรู้มากนะคะ ค่อยๆบอกไป เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวอีกสามเดือนนะคะ ในให้เขาเติบโตมาให้แข็งแรงที่สุดแล้วค่อยบอกพี่ๆนะคะ หรือว่าทุกๆคนนะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อนะคะ
นี่หัวใจกลางตัวลูกศรสีส้มเนี่ย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนั่นคือหัวใจแล้ว
เฮ้ยน้องกระดุกกระดิกด้วยเหอะเออจริงจริง
เฮ้ยน้องกระดุกกระดิกด้วยเหอะ เสียงเหมือน ใครบอกเสียงเหมือนม้าเนาะแต่ฉันว่าเสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์มากกว่า
เสียงเหมือนรถไฟเออเออใช่ อ๋อ